สวัสดีครับมาพบกับกีตาร์หลังเต่านะครับ ค่ายจากญี่ปุ่นนะครับเป็น Morris Tornado นะครับ รุ่น TZJ Made in Japan นะครับผลิตจากญี่ปุ่นสีสวยๆนะครับ สีสวยสภาพสมบูรณ์นะครับราคาคุ้มทุนมีภาคไฟฟ้า เสียงออกมาคลีนมากนะครับเป็น flagship นะครับเสียบแล้วออกได้เลยไม่มีตัวปลัดนะครับแต่เสียงนิ่งมากคลีนมากไม่มีเสียงฮัมเสียงซ่าเลยตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดู นะครับ Morris เป็น abalone นะครับฝังมุกแต่ Tornado เนี่ยเป็นตัวเขียนนะครับ ลูกบิดสวยมากครับ พอดีนะครับ touching ดี ไม่ป่องไม่อ้านะครับ bridge โคตรสวยครับตัวนี้โคตรสวย Made in Japan เลยนะครับตัวนี้ ตัวบางนะครับเล่นง่ายแล้วก็เสียงเปล่าดีด้วยเสียงเปล่าแต่ที่ที่ได้ฟังก่อนหน้านี้เป็นเสียงเปล่านะครับ ยังไม่ได้เสียงปลั๊กไฟฟ้า เดี๋ยวมา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับราคาเบามากนะครับตัวนี้ราคาเบามาก ก็จาก หกพันห้าร้อย ผมลดเหลือ ไปพันหนึ่งครับเหลือ ห้าพันห้าร้อย ค่าจัดส่งสามร้อยบาททั่วประเทศนะครับตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้ จัดโปรโมชั่นก่อนสงกรานต์ครับตัวนี้ มาฟังเสียงเปล่ากันก่อน ทีละโน้ต เสียงเปล่าเอาไปเล่นไปซ้อมก็สบายมากเลยครับตัวนี้นะ เล่นง่ายคอทัชชิ่งดีมากครับเล่นง่ายจับคอร์ดง่ายครับ หนักอยู่ประมาณสี่สิบสามมิลเองนะครับจับง่ายนะครับคอ V-shape จับง่ายมาก เล่นง่ายครับขนาดยัง standard นะครับตัวนี้ ไม่ต้องปรับอะไรเลยครับใครที่หัดเล่นใหม่ก็นุ่มนวลเลยครับ เดี๋ยวมาฟังภาคไฟฟ้ากันนะครับ โอเคเลยนะครับ จบภาคไฟฟ้าไปด้วย โอ้โห โคตรคุ้มครับตัวนี้ออกงานได้เลย ใครร้องเพลงโฟกซองตามร้านอาหารออกงานได้เลยครับตัวนี้ เสียงคลีนเสียงนิ่งมาก แล้วก็เล่นง่ายจัด เล่นยาวได้สบายเลยครับ บอกให้ตัวนี้เล่นยาวๆได้สบาย จาก หกพันห้าร้อย เหลือ ห้าพันห้าร้อย ลดไปพันหนึ่งนะครับ กดติดตาม กดติดตามนะครับ แอปเขียวนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า หก สอง หก เก้า ครับ ตัวนี้ สภาพสมบูรณ์แบบมากนะครับ สมบูรณ์แบบมีริ้วรอยขนแมวบางๆนะครับ ตามแลกเกอร์เล็กน้อย แต่สภาพสวย บอกให้สวยนะครับ ขึ้นเวทีแล้วมีเสน่ห์แน่นอนตัวนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ